สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานเนาะค่ะ ก่อนกลับบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ลุยช่างเทิดช่างศักเหมือนเดิมค่ะ มาลุยมาเตรียมหน้างานเตรียมไม้เนาะค่ะ เพื่อจะขึ้นโครง อันนี้คือทำโครงไม้เนาะค่ะ เอ็ดโครงไม้เนาะถ้าทำโครงเหล็กก็น่าจะได้ขึ้นโครงเกือบแล้วเรามือนี้เนาะค่ะ อันนี้ไม้จะสาสาที่ตรง กบไม้นะคะ ต้องได้กบไม้แล้วก็ ตัวไหนไม่ถึงก็ตัดต่อนะคะ ตัดต่อ ก็เลยช้าในการ ภาษากลางทั้งภาษาไทยปนกัน <laughs> ภาษากับภาษา เอากบไม้กับใส่ไม้หะละ <laughs> อ่า ใส่ไม้กบไม้
เขาว่าล่างว่าแม่นบ่
นี่ค่ะหน้างานก็ทำ ที่แรกว่าคุยกันที่แรกว่าจะทำทรงเล้านะคะ เอิ้นทรงเล้าอยู่บ่ละสร้าง <laughs> อ่า บังกะโลบะ คล้ายๆบังกะโลเนาะ อ่า ที่แรกว่าจะทำทรงแบบทรงเล้าแต่อีสานเฮาก็เอิ้นทรงเล้าเนาะ ก็เอิ้นง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็บังกะโลเอ็ดบังกะโลเนาะบัดนี้มาเปลี่ยนเนาะค่ะ เปลี่ยนเป็น เขาเอิ้นว่าเผือเกาะทรงมาแงนทรงมาแงน <laughs> ก็คือ แม่นเผือเกาะ <laughs> โอ้ยเนาะสร้างกะ อืม นี่ค่ะ ก็เปลี่ยนมาเป็นโมเดิร์นเนาะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นโมเดิร์นก็เลย เสาก็เลยต้องได้ต่อนะคะ ต้องได้ต่อเสาขึ้นมืออีกเนาะ เพราะว่า เสาที่สั่งมาจะทำเป็นทรงบังกะโล ทีนี้มาเปลี่ยนทรงบ้านใหม่ว่าเอาเป็น โมเดิร์นเนาะค่ะทำเป็นโมเดิร์นก็เลยต้องได้ต่อเสาก็งานก็จะช้าไปอีกเนาะค่ะ เพราะว่าเสาทุกต้นต้องได้ต่อนะคะ ต่อเสา นี่ค่ะ สร้างก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือจะเมอเฮินแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วได้เวลานี่ค่ะ ก็ เพิ่นกบไม้ไว้แล้วเรียบร้อยนะจะเพิ่นก็ต่อไว้เรียบร้อยนะคะ ก็มื้ออื่น ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลุยงานกี่โมง เพราะว่าเพิ่นเมื่อวานไปสีข้าวซอยนะคะเนาะ ค่ะป้าเมื่อวานไปสีข้าวช่วยก่อนว่าสันลานสุดท้ายละ เข้าประมาณสองร้อยกระสอบก็น่าจะถึงเที่ยงสังเถิดว่าเที่ยงคุณละว่าซ่าสังเถิดว่าเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็อัปเดตหน้างานก่อนกลับบ้านเนาะได้ให้ได้รับชมนะคะ นี่ก็ เอานั่งร้านเมียวมือบ่ เอา บ่ เอา ว่าง่ายแท้
กะว่าเขาสิแบกเดียวต่อใช้ไฟใช้สัตว์
<laughs> มันไก่บ้านเนาะ
ไว้มันเศร้าใส่มันสักกักกักหมด
อืม
โอ้ยมันแบกลักล้านไปแบกเอา
นี่เนาะค่ะงานไม้ก็ต้องช้าไม่เหมือนงานเหล็กเพราะว่าถ้าเป็นโครงเหล็กนี่ก็ จะได้ไวเนาะค่ะเพราะว่าไม่ได้กบคือไหมเนาะค่ะเนาะ อ่า งานเหล็กก็สิขึ้นโครงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเชื่อมปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวนะคะเนาะ อันนี้งานไม้นี่ต้องได้มากบไม้ไซไม้ให้เรียบร้อยนะคะครบเบิดคู่ตัวต่อไม้ครบเบิดคู่ตัวนะคะเนาะ จังได้เริ่ม ขึ้นโครงได้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืองานมีอะไรบ้างเนาะค่ะกะ ยกโครงมุงหลังคานะคะเนาะยกโครงมุงหลังคาแล้วก็ เทคานด้านล่างเนาะค่ะ ที่คุยกันไว้ทำการตามงบนะคะงบ เพิ่นมีเท่านี้นะคะเนาะยกโครงมุงหลังคาไว้ก่อนเทคานไว้ก่อนนะคะเนาะ อ่า <laughs> นี่ค่ะ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือก่อนกลับบ้าน ก็ประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะชมคลิปจนจบคลิปเป็นกำลังใจให้น้องตั้นช่างเทอดและช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาอะไรนะสั่งซัก อืม
มันจะเห็นคนรอๆคือสร้างซักน่ะ
อ่า อย่าเฝ้ากดหนี้สั่งซักว่า
เดี๋ยวกดนี้เบิ่งจบ
<laughs>
เบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้นำเนี่ย
เออ
ปูมือนั่น
เออ
ตัดออกว่าก็กดใส่
กดขึ้นจังใดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่จังเออเอาเอาคือปิ้นขึ้นจังใดกดน่ะ
เอาเฮ็ดจังไดสั่น
<laughs>
กดกันสิครบโลกแล้วตัว
นี่ค่ะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยนะจ้า เขามาเป็นกำลังใจให้น้องตาลช่างเทอด
ทั้งรอทั้งบ่เต็ม
มาซอยเบิ่งคลิปในเด้อค่ะ